พุทธยะพระพุทธไตรายรัตนายานมานีนโนภรัตส,สีสาหาสาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวะรีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาดุโยอาหังวันทามิสาพโสพุทธธรรมสังฆบูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรายรัตนาญานมานีนภารัตสีสาหาัสาสุธรรมา,าพุทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนะ พูทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอากีธานังวรังคันธงสีวริจะมาเทรังอาหังวันธามิธุระโตอาหังวันธามิธาดุโยอาหังวันธามิสัพพโสผู้ทธาธรรมะสังฆาปูเจมินะโมพูททายะพระพูทธาตรยรัตนายาน มานีโนภรัตสิสาหา,าสุธรรมาพุโทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนะพุพธะ